ไป ไป ป้า เพิ่นดีใจ เพิ่นเห็นเห็ดปวกแล้วแล่นมาเอิ้นเอื้อย อุ้ย หยุด หยุด ขอซอกแป๊บหนึ่ง ตั้งแต่มาอยู่ 2 ปีปลาย หากะเห็นนะ ป้า
ดีแล้ว เดี๋ยวๆ กับการซอกหาทางข้ามมา
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ถ่ายคักๆ
เออ ตาย ตาย ตายละ
โอ้ บ่ทันได้เฒ่าปานใด นี่ได้อยู่
ได้อยู่ อ๋อ เดี๋ยว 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 เปิดก่อน หล้าเคลียร์ออกแน่นี่
แม่นบ่คะ
แม่นเบิด แม่นเบิด เลาะแถวนอกก่อน ส่วนหลายคนก็เลาะเนาะ ใส่กะต่านำเจ้าเด้อ ดอกจูมนี่เด้อ
เนาะ ก็แบบโพนนี่แหละ จุ่มๆ เลย FC เพิ่นหากะเกิด พ้อแบบนี้ก็ว่า
เอื้อยก็แล่นนำเจ้าเกือบบ่เห็น
พ้อกับไคแน่เนาะ สบายดีทุกคน สบายดี FC ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าช่องเองหล้าน้อยสาวลาว เปิดคลิปมื้อนี้มา หล้าน้อยอยู่ป่า FC พา FC มาหาเห็ดปวก ตื่นเช้ามาแล้วก็มาเลย แบบบ่ได้สวยหน้าสวยตาเด้ FC นี่เก็บได้หน่อยนึงแล้ว มากับเอื้อยไพ FC มา ใครโทรมา
ใครเจ้า
หล้าน้อยพาไปเบิ่ง นี่ เข้ามาเก็บได้หน่อยหนึ่ง FC นี่ หมานคักมา หล้าน้อย มาเห็นอยู่พี้อีก ขาวจั๊วะเลยป้า FC เอ้ย เพิ่นกำลังอันนั้นอยู่ สะออนขนาดเลย FC โอ้โห นี่เห็นเขาไม่ได้เก็บ นั่นแหละ มีอยู่ เอามาถ่ายพี่
ว้าย หล้าเหยียบไปเลยนะ
โอ้ กระต่ายยังไม่เห็น
โอ้ย เฮ็ดเสียง เดี๋ยวนี้ใส่เสียงสองแบบหยอกกับเมียนะ กระต่ายยังมาเห็นเด้ ป้า ทุกคน
บานแล้ว
โอ้
บานแล้ว บานแล้ว
บานแล้ว บานแล้ว
นี่อย่างที่เกิดอยู่ในอันนี้วะ มันไผมา ไอ้หามเลาะไปตื่ม
เฮ้ย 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 เคลียร์ในทั้งตุ่มนี่ ทั้งลุ่มทันได้เก็บเด้อ
เลาะไปมีไหม
มีดเด้อทางหน้าจ้ะนะ
เพราะว่าหยาไปหน่อยนึงมันก็มีโลดได้หำ
มันอยู่ติดๆ กัน ผมเก็บมาแต่ทางผม นี่ เคลียร์อยู่นี่ก็ได้ อยู่ลุ่มนี่ ทันได้เก็บ
ไปซอกหมู่ใหม่ดีก่อน จะเบิ่งอยู่เทิงพู้น อยู่ ป้า มันต้องมีแหละฝั่งนั้นดอกจุ่ม
เอาเคลียร์ทำไม เคลียร์เด้ บ่เคลียร์บ่เห็นได้ อยู่ซองแบบนั้น ดอกจุ่มๆ อยู่แต่ว่าใบมัน
ตาแล้วยังบ่ซื่นบัดนี้ <laughs> เฮาก็ยังตื่นนอนแล้วก็มาเลย อันเจ้าไปปูเฮา เฮาสิบ่มา
บ่ เอื้อยอยากได้ไปแกงอยู่ห้องการผู้ใด
สิมานำหลัง แล้วบัดนี้อีพ่อไปปลุกอีก ป๊าบ สังเกตเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ปุ๊บ ปุ๊บ
เกิดอยู่ในเหง้าไม้หั่นนะ มาแบบเร่งด่วนมื้อนี้หล้าน้อยบ่ได้ บ่ยอมไปนาอีกแล้ว ไปสิหาไปนา
ได้บ่ล่ะ
ได้ละ
เขียวฮะ
เขาบ่ได้เคลียร์ได้นี่ จูมค่ะพี่น้องเอ้ย
แนมเข้ามาเห็น เลาะแถวนอกคนนี้ ส่วนน้ำคนก็เลาะเนาะ ใส่กะต่านำเจ้าเด้อ ดอกจูมนี่เด้อ
นอกกับแบบโพนนี่แหละ
เยอะนี่ว่า
จุ่มๆ เลย FC เพิ่นหากะเกิด พ้อแบบนี้ก็ว่า
เอื้อยก็แล่นนำเจ้าเกือบบ่เห็น
พ้อกับไคแน่เนาะ
เคลียร์ดีๆ เด้อค่ะเด้อ อีพ่อเลาะแถวนี้มันบ่ว่า
แม่น เห็ดอันนี้มันเกิดแต่จังซี่
เผาเขาซะ
ป่ามันบ่มีหลายปานใด
หาเอาก็ได้นะ ตีนมัน
เสียดาย
บ่ ตีนบ่ยาว คือเห็ดเฮาเก็บแต่ก่อนนะ บ่สิว่า
ของอีพ่อ คันมันส่ำนี้มันสิซ่อมง่ายอยู่ แล้วก็ล้างง่าย ตัวอีพ่อเอาเมือมื้อวานนี้
มันก็แกงใหม่แกงหมากม่วงเนาะ ได้ก็แล่นเข้าแต่ในเบิด
เขาเจ้าบ่ฮู้เด้ ไผที่อยู่นี่ประจำฮู้ได้ว่าบ่อนใดเห็ดอันนี้เกิดอยู่ไสอีหยังประมาณนั้น
นี่คืออามีเลยละ นี่นะ ขี่รถเข้ามา ศึกษาไม่ได้ค่ะ
จุ่มๆ เลยพี่น้อง มีแบบเป็นจุ่มเป็นหมู่บ่จักบาท
นี่เด้ นี่เด้ ละ นี่เด้ นี่นะ นี่ละ เอ้า นี่เด้ น้อยๆ น้อยๆ นี่บ่แม่นนี่ ละ จุ่มกันนะ กวดให้เลย นี่เอาแป้งก่อน นี่เด้ นี่ นี่ น้อยๆ นี่
พิลึกขนาดละ
ไป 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 ว้า เพิ่นดีใจ เพิ่นเห็นเห็ดปวกแล้วแล่นมาเอิ้นเอื้อย แล่นมาเอิ้นเอื้อย ยายเอื้อยบ่ได้เก็บ อุ้ย หยุด หยุด ขอซอกแป๊บหนึ่ง แต่มาอยู่ 2 ปีปลาย หากะเห็นนะ ป้า
ดีแล้ว คุ้มค่ากับการซอกหาทางข้ามมา
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ถ่ายคักๆ
เออ ตาย ตาย ตายละ
บ่ทันได้เฒ่าปานใด ได้อยู่
ได้อยู่ อ๋อ เดี๋ยว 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 เปิดก่อน ลาเคลียร์ออกหน่อยนี่
แม่นบ่ ทางนั้น
แม่นเบิด แม่นเบิด
ขอไปทางนั้นเลยก็สิไปได้ สิไปแกงทางไหนทาง แม่ไปดูขาวจั่วเนาะ ก็สิแบบ
ป้า ผมมี
ป้า ได้ทางนี้เด้
เดี๋ยวเอื้อยโค้งไป ป้า เดี๋ยว เอื้อยสิไปจังได๋ก่อน อย่าฟ้าวเด้อ โอ้ เหยียบ ย่านเหยียบเด้ นั่นล่ะ อย่าฟ้าวเด้อ เอื้อยแปงกล้องก่อน ยังยืนซึ้งอยู่
มีหน่อไม้อันนี้นำนี่
เออ หักเลยไหม
อุ้ย เบิ่งสิ หล้าน้อยจะเอาดอกจุ่มๆ ให้เบิ่ง
ป้า คือดอกใหญ่ไว้อยู่นี่ โอ้ย
โอ้ย ใบไผ่ปลูกเนี่ย
พี้เฮ้ย มาถ่ายเบิ่งพี้เฮ้ย อยากได้ฮูปนะ พี้ จุ่มกันอยู่ คันอยากได้ฮูปนะ
เฮาก็ลืมถ่ายฮูปไปเนาะ
ออกบ่
เออ ถ่ายฮูป สมมาแม่นผู้นั้นลาวบอกถืกอีหลีเนาะ ลาวว่า
ผู้ใด
ไปเอานะแม่ อยู่คลองหั่นน่ะ จุ่มๆ ข้อยบ่ได้เอาซั่นเด้
ไผเอา
ผู้ลาวมานำงัวหั่น ลาวคือสิบ่มัก
แม่นบ่ว่า คันเห็นไผสิบ่เก็บเห็ดปวก
บ่ฮู้แล้ว อีพ่อว่า เอ้ย อย่าไปเชื่อ เขาว่าก็สิมาหั่นแหละ มันจุ่มๆ ก็
โอ้ มาวานนี้ผู้ดีเลย
หั่นแหละ ลาวเคยว่าโพนเนี่ยได้หลายเติบเด้ แต่ว่ามันอยากเละแหละ
เนาะ อีแม่ว่าเขียวเก็บ เขียวเก็บ
โอ้ ตายแล้ว พูดว่าหยัง น่าจะให้เจ้าเนาะมาทางนี้เนาะ อันบุกป่านั่นน่ะ
พูดแล้วไปถ่ายอยู่เบื้องนะ
บ่ธรรมดา
เดี๋ยวเอาเบิ่ง มันสิเฮงเลย อีพ่อไปเลี้ยงงัวได้เฮ็ด
ไอ้สิมาถ่ายเบื้องสิมา
กะเจ้าหั่นเด้ ไปลัดเลยเบื้องเทิง
พอแล้วแหละ
ก็ว่า อันนี้เกิดเท่านี้ดอก
แม่นไปขาจนปวดอยู่เพิ่นบ่
แม่นบ่
เน่า โอ้ย หมูจะเบิ่งแหน่
นี่เด้ บ่เละ ที่เท่า มีเท่านี้ติบ่ นี่เด้
แม่น มันเน่าละ
มันก็ใหญ่อยู่ได
เออ ตัวนี้แข็งอยู่
เก็บ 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 หาเบิ่งให้เฮ้ย อยู่ในหมู่น้อยๆ นะ อู้ อามี่ข่อยนี่ ละ นี่อามี่ บ่
โอ้ เสียดายเลย
เปล่าเลย
โอ้ย ยังแข็งอยู่ตัวนี้ ก็แม่นละเนาะ
เฮาบ่เว้าเรื่องมื้อวานนะ
เฮาเว้าเรื่อง
มื้อวานคือมันผ่านมาแล้ว เฮาไปดำนาพุ้นยังเจ็บ คันเว้าเรื่องมื้อวาน แต่ข้อยเซาเจ็บขาจึงว่า โอ้
เฮายังอันนั้นอยู่หัวนี่
น่ะ โอ้ เปื่อยเบิด โอ้ เกิดอยู่พื้นพุ้นล่ะ
ของแท้ดิ
นะ ไปบานอยู่พื้น งึดตายหลายนี่นะ
บ่ คันมันมาเหยียบอยู่นี่นะ จุ่มๆ อยู่นี่สิเสียดายเลย
มันขึ้นบ่ได้อีกนี่ เอื้อยเหยียบมา บ่จักยังบ่เห็นหุง นี่เด้อล่ะ เห็นบ่
นี่สองดอกนี่
ບໍ່ໄດ້ເຫັນຫຍັງວະ ເອື້ອຍທີ່ວ່າເອື້ອຍຢຽບມາບໍ່ຈັກ.
ໂອ້ ແມ່ນອອກ.
ອາມິ
ພີ້ ແມ່ນບໍ່ນີ້? ເນົ່າລະ ຢ່າມັນ.
ໜ້າຕາດີເວີຍ.
ໄປ ຮະ ເນົ່າຫວາ? ອ້າຍລັກເກັບ ຮະ ອ້າຍລັກເກັບຄົນດຽວ. ມີດອີກແລ້ວ ເພິ່ນອັນນັ້ນນະ. ໃສ່ ໃສ່ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ
ຄົນບາງຄົນນີ້
ເກັບເຫັດຄົນດຽວບໍ່ເອີ້ນ.
ເບິ່ງລະ ເບື້ອງນັ້ນກໍຍັງຫຼາຍບໍ່ໄດ້ເບື້ອງນັ້ນ. ໂອ້ ຕົກໝູເບິດລະ.
ອັນນີ້ກະຕາ
ພຸ້ນນະ.
ຖ່າຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃຫ້ແຕ່ທ່ຽງຊຸມແກງເຫັດປວກ.
ເມື່ອວານນີ້
ແມ່ເອົາຜັກติ๋ວໄປແກງໃສ່ໜ້ອຍເນາະ ມັນຈຶ່ງບໍ່ໄດ້ຫຍຸ້ງຍາກ. ໂອ້ ລູກຂ້ອຍໄປໂຮງຮຽນ ຈັກໂມງແລ້ວເດ?
7
ໂມງ. ໄປ 7 ໂມງເປັນຫຍັງ? ໄປສວຍກໍໄດ້ອັນນີ້ວະ ມື້ນີ້ພໍ່ກັບແມ່ຄາວຽກ. ອັນນີ້ຄືມາສວຍແທ້ ພໍ່ກັບແມ່ໄປຫາເຫັດນະ. ມັນເວົ້າເປັນນະ ມັນ
ເບິ່ງນີ້ກ່ອນ. ແບບ ບ່ອນກຳລັງເລີ່ມອອກອະ ກຳລັງເລີ່ມອອກ FC ນີ້ ຈຸ່ມໆ ແບບຈັ່ງຊີ້ເລີຍ ຈຸ່ມໆ ເລີຍນະຈ໊ະ. ນີ້ ປ້າ ສະອອນຂະໜາດ ດອກນັ້ນກໍໄດ້. ອ້າຍຫັ້ນໄດ້ຕາໜຶ່ງ ຈັກໄປໃສລະ ຜູ້ດຽວເພິ່ນ ກະຕາດຽວຜູ້ດຽວ. ໂອ້ ເພິ່ນເລາະເກີດແນວນີ້ເນາະ ໄມ້ຂູດ ເກືອບຖືກຕາລະນ້ອຍນະ ຊ້ຳແລ້ວບໍ່ຈັກ. ເຫັນບໍ່ໄອ້ໝູ ເລາະເບິ່ງແຖວນີ້ ມັນກຳລັງຈຸ່ມໆ ເກີດນຳມັນ. ພີ່ໝູ ຈະມາເບິ່ງແດ່ ເບິ່ງເຄ່ຍຂີ້ດິນຂຶ້ນມາເລີຍນີ້ ເປັນແບບນີ້ນະ. ອັນນີ້ສັນຍານເຕືອນຂອງເພິ່ນກຳລັງຊິເກີດເດີ. ມື້ແລງ ມື້ແລງ
ພີ້ ໄກເລີຍນະ ເບິ່ງຫົວ
ມັນ ເຮົາບໍ່ເຫັນດອກບານເດ້ ອັນນີ້ມັນດຳໄປລຶກເດ້. ປ້າ ເຈັບເວີຍ ບໍ່ຊ້ຳຫວາ. ສັນຍານເຕືອນ. ຕົວນີ້ຕ້ອງເຄ່ຍຂີ້ດິນເບິ່ງເດ້. ນີ້
มีไปถ่ายบ่
มีฮอยคนเอาแล้วได้เห็ดปวกเหี่ย ย่านแต่เพิ่นมาเก็บแล้วเพิ่นเอาบ่เบิดบ่จัก
แม่นแล้วล่ะ ขี้เก่าเขาล่ะ นี่ห้อย
แม่น ม่วนคักพี่น้องเอ้ย ม่วนคัก ป้า กำลัง ดอกนี้เห็นพอดีงามๆ บ่บานหลาย กำลังแบบงามๆ แนวนี้เลย จังซี่เลย ขายาวๆ คือสิแม่นขี้เก่า เพราะว่าพ่อเพิ่นเอาเมื่อวานนี้อยู่แถวนี้เพิ่นว่า เพราะว่าอยู่ที่ทางนั้นมุ่นอำยับเลย แต่ว่าก็สิมีขี้เก่าขึ้นบางดอก เด้ มีขี้เก่าพออยู่ แต่ว่าจะเป็นดอกจุ่มๆ แนวนี้เลย มาทางนี้กัน อึ๊บ ว้าว เอฟซี มีผู้ใดเห็นนำหล้าน้อยแน่นี่นะ อีหยังนี่นะ ขาวชมพูเลย ตัวในใต้ไฟฉายพี่ซี ขายาวคักพี่น้อง ใต้ไฟฉายเอาเลย มาพ้ออยู่นี่ผู้เดียว นี่ ค่อยๆ เก็บ ย่านมันมุ่นพี่ซี พุ้นล่ะ อื้อหือ หอมคักพี่น้อง ว้าว สภาพตอนนี้หล้าน้อยหมุนป่า ตอนนี้หล้าน้อยของจริงแล้วนี่นะ หมุนป่าแล้วนี่นะ คันบ่มาก็บ่ได้ คันบ่มาก็บ่ได้ อ้อมขนาดเลยพุ้นน่ะ ทางนี้อีก เก็บม่วนคักพี่น้อง จนได้ไต้ไฟฉายเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อ FC หล้าน้อยจนได้ไต้ไฟฉายเอา ไป มันมืดเด้ มุ่นแตกสะอยู่เว้ย ทางนั้นก็มีพุ้น พุ้น ว่ายาวเด้หั่น เดี๋ยวเอาทางนี้ก่อน ทางนี้ก็มีคือกัน มาดูแถวนี้มีบ่ ว้าย มีเสย พุ้นน่ะ ขายาวขนาดเลย ทางนอกบอกว่ายาว มาเลียนติดๆ เลยหล้าน้อยนะ มาเลียนติดเลย เพิ่นบานแล้ว FC เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกแฮง ตกมาละบานเลย พากันบานว่าซั่น อยู่ทางนั้น โถเปื้อนไป ลองไปเบิ่งดู เกิดอ้อมโพนบ่ เสียดายเนาะ คันมาทันหั่นน่ะ มันคือสิบ่บานขนาดนี้ ย่ามันก็บานไวแน่ เพราะว่าฝนตกแฮงคืนนี้ หล้าน้อยรุ่นนี้แบบบ่ไปนาเลย อึ๊บ ดิ บางดอกก็คือแบบเน่าเปื่อย เปื่อยฝน ตัวนี้พอดีคักเด้อนี่ บ่เปื่อยหลาย อ้าว เหี่ยซ้ำ เสียดาย คนกำลังหลั่งมาก็หลาย เด้ ม่วนอยู่ผู้เดียวกับเป็ดเนาะ คนอะไรม่วนอยู่คนเดียว ป๊า FC ตัวนี้หั่นน่ะ หล้าน้อยพ้อของจูม เดี๋ยวถ่าย FC เบิ่ง จูมแบบจูม ป๊า นี่นะ กำลังจุ่มๆ เลย หมานขนาดหมู่นี้ เดี๋ยวแสงก่อน ให้ FC เห็นนำกันแบบชัดๆ มาทางนี้อีกบัดนี้ หั่นน่ะ พุ้น อันนี้ก็คือจุ่มๆ เลยเด้อ งามเด้อ FC เอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะน้อย หมานอีกแล้ว กำลังจุ่มๆ เลยนี่ ขออนุญาตใส่ขาใส่แข้งเด้อ ลูกหลาน เห็นเห็ดแล้ว คันตาบ่ดีอีหลีนี่บ่เห็นเด้นี่ FC อยู่ในนะ มีไผเห็นบ่ เห็นน้องบ่พุ้น เฮ้ย เดี๋ยวเก็บก่อนเด้อ หล้าน้อยขอเก็บเห็ดก่อน ว้า มื้อนี้หมานคักขนาด FC หาเห็ดมายังบ่หมานปานใด มีมื้อนี้แหละหมานพิลึกอ่ะ จวดจ้าดจวดจ้าดเลยผู้เดียว เก็บผู้เดียวก็ม่วนผู้เดียว กำลังจุ่มๆ เลย กำลังแบบจุ่มๆ แล้วนะ ดอกน้อยๆ แล้วนี่ก็ขึ้นเนาะ จื่อไว้ได้นี่บ่นี้ เป็นกำลังจุ่ม นะ ยาวไปพุ้นนะ กำลังเกิดก็มี FC น้อยๆ แน่ๆ อ้าว เหี่ยซะ แฮงบ่อยากให้มุ่น ก็แฮงมุ่น ໃນພຸ້ນ. ແບັດກໍຊິໝົດລະ ແບັດໂທລະສັບ. ຕົວນີ້ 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 ມາຂໍເອົາອັນນີ້. ມ່ວນຄັກຢູ່ຜູ້ດຽວ. ທາງນັ້ນ ໂອ້ ຍັງມີທາງນັ້ນອີກເດ້ ອັນຈຸ່ມໆ ຫັ້ນ. ປ້າ ດອກນີ້ງາມຄັກພີ່ນ້ອງ ຈຸ່ມຄັກເລີຍ. ບ່ອນນີ້ລະນ້ອຍມັກສຸດບ່ອນນີ້ ນີ້ ຈັ່ງຊີ້ເລີຍ ກິ້ມໆ ແລ້ວກໍຖອນ ເອົາ ຖອນພີ່ນ້ອງ ຖອນ ຖອນຍາວໆ ນັ້ນ ມ່ວນຢູ່ຜູ້ດຽວເດີມື້ນີ້ນະ. ມ່ວນກວ່າດຳນາຫຼົກກ້າພຸ້ນໄດ໋ນີ້ນະ. ຄລິບນີ້ຍາວໆເລີຍ ຄລິບນີ້. ປ້າ ຈຸ່ມໆນະ ສະອອນຂະໜາດພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຈຸ່ມໆ ຈຸ່ມໆ.
ໂຕນີ້ແຮງຄັກ ໂຕນີ້ມ່ວນຄັກ. ປ້າ ພີ່ FC ມ່ວນຄັກມື້ນີ້ນະ. ພໍ່ເພິ່ນໂທມາໃຫ້ເອົາກະຕ່າໄປໃຫ້ຫຼ້ານ້ອຍຫັ້ນນະ ມາຈອບບ່ອນທີ່ເຄີຍເກີດເນາະ. ນີ້ນະ ອ່າງປາດຸກຫຼ້ານ້ອຍຫັ້ນນະ ເດ້ ໄດ້ເຫັດປວກອະເດ້. ນີ້ ອັນນີ້ກໍຄືຈົ່ງໄວ້ກ່ອນເນາະ ພີ່ FC ໃຫ້ເບິ່ງເລີຍນີ້ນະ ເພິ່ນກຳລັງຂຶ້ນມານີ້ນະ. ຫຼ້ານ້ອຍຊິຈົ່ງໄວ້ກ່ອນ ບໍ່ຟ້າວເອົາ ເພາະວ່າຈັ່ງໃດມັນກໍຢູ່ໃກ້ເຮືອນເດ້ ອ່າງປາດຸກເລີຍ. ເຮົາຊິມາເອົາດອກບານກ່ອນ ເພິ່ນຍັງກຳລັງເກີດ ພີ່ FC ຍັງດອກນ້ອຍໆກຳລັງເກີດເດ້ ກຳລັງແບບເຮົາປູກໄວ້ຢູ່ ນ້ອຍໆນີ້ ກຳລັງຂຶ້ນມາ. ດຽວເຮົາຊິເອົາດອກບານ ແລ້ວເຮົາກໍຊິໄປຫາພໍ່ກ່ອນ ພໍ່ໂທຫາເອົາກະຕ່າມາໃຫ້.
ມ່ວນກວ່ານີ້ກໍບໍ່ມີອີກແລ້ວ ພີ່ FC ຫຼ້ານ້ອຍວົນແຕ່ເຫັດປວກເບິດມື້ເລີຍ ພີ່ FC ບໍ່ໄດ້ໄປດຳນາຫຼົກກ້າ <laughs> ຄາເກັບເຫັດປວກເບິດມື້ ພີ່ FC. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາໄປຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າຫັ້ນນະ ກັບມາເຮືອນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ມາສ່ອງເບິ່ງຢູ່ແຖວອ່າງປາດຸກ ກໍຄືພໍ້ເຫັດປວກລະ. ພໍດີພໍ່ເພິ່ນໂທຫາ ພີ່ FC ວ່າພໍ້ເຫັດປວກ ເອົາກະຕ່າມາໃຫ້ພໍ່ແດ່ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນໄປນຳງົວໃດ໋. ບອກໄດ້ເລີຍວ່າຄລິບທີສອງນະ ມັນກວ່ານີ້ ພີ່ FC ທັງມ່ວນ ທັງມັນ ທັງເມື່ອຍ ປົນກັນຢູ່. ຖ້າຕິດຕາມເດີ ພີ່ FC ຫຼ້ານ້ອຍກັບພໍ່ໄປຫາເຫັດນະ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາເອົາກະຕ່າໄປໃຫ້ພໍ່ນະ ມ່ວນ ພີ່ FC ມ່ວນກວ່າຄລິບນີ້ຫຼາຍເທົ່າເລີຍ. ຖ້າຕິດຕາມເດີ ພີ່ FC ຄລິບນີ້ຫຼ້ານ້ອຍໄປກ່ອນ.